ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านอีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ มา สาวถ้ำครับ อ่า ชื่อเกมภาษาอังกฤษชื่ออะไรนะ <laughs> จำไม่ได้นะ อะไรสักอย่างครับ เรียกว่าสาวถ้ำแล้วกัน มา มีมา มีทุนเท่าไหร่เนี่ย ห้าพันครับ ไม่รอช้าครับ ทุนห้าพันครับ ซื้อไปเลยครับ ไม้ห้าพันครับ เสียเวลาครับ แหม เล่นนานแล้วก็ เสียเวลาซะเปล่าๆนะ มา มีทุนห้าพันซื้อไม้ห้าพันไปเลย จบๆไป ไปครับ สิบหมุนครับ ฮึบ โอเค คูณสี่ครับ อุ้ย ตัวนี้ตัวแพงอยู่ มาครับ ตัว เค ตัวเขียว แดงลงไหม J มาก่อน หน้าแดงมาไหม โอ้โห ตัวนี้ตัว Q หรืออะไรครับเนี่ย เกือบเต็มหน้ากระดานครับ โอ้โห ต่อด้วยหน้าแดงครับ ตัวแพงครับ โอ้โห ดอกเดียวรู้เรื่องเลยครับ โอ้โห ซุปเปอร์เมกาครับ โอ้โห ห้าพันกว่าบาทครับ โอ้โห มาคืนทุนแล้ว เหลืออีกหก หกหมุนครับ ไปครับ ห้าหมุน อะไรก็ได้นะ เป็นกำไรไปหมดแล้วครับตอนนี้ คืนแล้วครับ ห้าพันครับ โอ้โห แต่เหลือตั้งหกหมุนแล้วทำไมไม่แตกเลยครับเนี่ย เอาซะหน่อย โอเคครับ สิบลงไหม ไม่ลงนะ โอ้โห เหลือตั้งหกหมุนนะ ไหนๆก็คืนมาละห้าพันดูครับ มันได้กำไรมาพันกว่าบาทแค่นั้นเองครับ นี่ครับ รวมๆก็เจ็ดพันครับ โอ้โห เสียดายนะ มีไม้เท่าไหร่บ้างเนี่ย ชุนละ เจ็ดพันใช่ไหม ไม้แปดพันเลย โอ้โห มีเจ็ดพันนะ มันไม่พอ มัน มันเอาไม้แปดพันครับ แหม ไม่มีเจ็ดพันซะด้วย มีคือหกพันเลย มา หกพันก็หกพัน โอเค เดี๋ยวรู้ครับ จะอยู่หรือจะเลิก หกพันเลย ไปครับ สิบหมุนครับ กำไรเยอะเลิกแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ ตามคอนเซปต์เราครับ รีบเล่นครับ รีบเลิกครับ โอ้โห เจ็ดหมุน เอาหน่อยหน้าเขียว โอ้โห พันเจ็ดดอกนี้ ต่อไหม ต่อครับ ตัว เค ครับ เกือบสุดซอยไปเลย โอเค เท่าไหร่ครับ สองพันสี่ครับ ซื้อมาเท่าไหร่ครับไม้นี้หกพันใช่ไหม ตัว Q เข้าสวยครับ คูณสิบแล้วฮะ ตัว K มารอแล้ว โอเค J ครับ โอ้โห J กับไอตัวกลมๆสีม่วงๆสักอย่างนะ สีฟ้าๆเนี่ยครับ โอ้โห ดอกนี้เอาเรื่องเลยครับ เกือบเต็มหน้ากระดานเหมือนกันนะ นี่ครับ หกพันแปด ครับ มันคูณเยอะแล้วฮะ คูณสิบหกเข้าไปแล้วครับ มาครับ อะไรก็ได้ครับ J เขียวลงไหม โอ้โห ไม่ลง สามหมุนครับ สุดท้ายครับ J มาครับ นี่ครับ เกือบสุดซอยเหมือนกันครับ คูณยี่สิบครับ ไม่มา ไม้สุดท้าย แถม K นี่ โอเค แถม K อย่างเงี้ย โอเคครับ โอ้โห เท่าไหร่ครับเนี่ย เบ็ดเสร็จ เบ็ดเสร็จรวมเท่าไหร่ครับ เปลี่ยนเขาให้ครับ หมื่นสี่ครับ โอ้โห แซงคิววิลลิมัตเลยครับ โอ้โห นี่ครับ ไม้หกพันครับ รีบเล่นรีบเลิกครับ วันนี้ต้องแยกย้ายนะครับ Thank you very much ครับผม